นนกุล เปิดที่มาภาพย้อนอดีตคู่แอฟลั่นตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเพราะไกลเกินเอื้อมทำเอาหลายคนถึงกับต้องเข้ามาแซวเมื่อพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินทรกุลได้โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดหวานใจแอฟทักษอรด้วยการขุดเอาภาพเก่าเมื่อ 11 ปีก่อนที่เจ้าตัวได้เคยถ่ายร่วมกับสแตนดี้รูปแม่มณีจันทร์ที่รับบทโดยแอฟล่าสุดเจอหน้านนกุลที่มาร่วมงานเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้ทักษะของนักแสดงมอนออกราวเทเบิลที่ห้องกมลทิพย์บอลรูมโรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพเปิดใจถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ถามถึงรูปที่ลงอวยพรวันเกิดพี่แอฟอ๋อ เราเพิ่งค้นพบรูปนี้ได้ไม่นานมานี้เพื่อนส่งมาให้ครับเรื่องของเรื่องคือผมกับพี่แอฟไปงานแต่งงานเพื่อนคนหนึ่งของผมมาแล้วเพื่อนอีกคนที่เป็นเพื่อนร่วมห้องกับผมก็แซวขึ้นมาว่ารู้ไหมเมื่อก่อนจำได้เลยไปเมืองจำลองเนี่ยเคยไปถ่ายรูปกับพี่เขานะรู้เปล่าเราก็งงว่าไปถ่ายตอนไหนจนเพื่อนเอารูปให้ดูเราก็ตกใจว่าเฮ้ยมีได้ไงเนี่ยประเด็นคือในรูปนั้นไม่มีเพื่อนผมคนที่บอกด้วยนะผมก็เลยยิ่งงงว่ามันเก็บไว้ทำไมแต่ก็รู้สึกว่าตลกดีเลยขอให้เพื่อนส่งรูปนั้นมาให้หน่อยส่วนพี่แอฟเขาเห็นรูปนั้นตั้งแต่วันงานแต่งเพื่อนผมแล้วผมก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวถึงวันเกิดผมจะลงรูปนี้นะพี่เขาก็ขำหัวเราะปกติเราไม่น่าเก็บรูปคนอื่นไว้ทั้งที่ไม่มีตัวเองอยู่ในรูปนั้นงงมากว่า 11 ปีเก็บมาได้ยังไงเพื่อนบอกว่าเก็บไว้ที่คลาวด์แล้วคือตัวผมเองจำโมเมนต์นั้นไม่ได้แต่เพื่อนผมดันจำได้โมเมนต์ที่ไปถ่ายรูปวันนั้นคือผมไปดูหนังตำนานสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครมณีจันทร์น่ารักดี Advertisement แสดงว่าที่พี่แกรสมหาดำรงกุลแซวว่าหลงรักแม่มณีจันทร์ตั้งแต่ครานั้นหรือเป็นเรื่องจริงสิ โอ้ย ตอนนั้นมันไกลเกินเอื้อมมากครับเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งจะได้มาเจอพี่เขา พรหมลิขิตแหละ ขอบคุณครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ไหมแล้ววันเกิดพี่แอฟที่ผ่านมามีอะไรพิเศษอีกไหม ถ้ามากกว่าปีที่แล้วก็มีน้องปีใหม่มาด้วยครับปีนี้ก็ไปทำบุญกันตั้งแต่เช้ารู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีนะคือผมไม่ใช่คนหวานไงก็จะขนลุกเวลาตัวเองทำอะไรหวานๆแต่ผมรู้สึกแฮปปี้มากเวลาที่ขับรถแล้วมีพี่แอฟกับน้องปีนั่งอยู่ในรถด้วยทุกอย่างมันดูเรียบง่ายสำหรับผมดีไม่ต้องฝืนตัวเองมากมายส่วนของขวัญอย่างอื่นผมก็มีของเล็กๆน้อยๆพวกเครื่องประดับให้พี่เขาแต่ไม่ใช่งานแฮนด์เมดนะเพราะผมไม่มีฝีมือเรื่องนั้นเลยแล้วก็ไม่ใช่แหวนด้วยล่าสุดเพิ่งสัมภาษณ์ว่าอีก3 ปีอยากแต่งนึกว่าให้แหวนไว้เลยผมก็ยังคงคำเดิมครับแต่อย่างที่เคยบอกว่าอาจจะเร็วกว่านั้นดูมั่นใจในความรักครั้งนี้มากผมก็จะพยายามเต็มที่ที่สุดไม่ว่าความรักกี่ครั้งจะเกิดขึ้นในชีวิตล่าสุดข่าวว่าไปส่งพี่แอฟไปดูกงยูไม่ผมไม่ได้พาพี่เขาไปผมอยู่กับน้องปีเพราะเขามีกิจกรรมวันนั้นพอดีหลายคนแซวแม่แอฟมีกอนนนอยู่แล้วยังไปหักนะยูอีกผมโอเคเลยโอกาสแบบนี้มันนานๆเกิดขึ้นทีฉะนั้นเขาไปเถอะเราก็เข้าใจอารมณ์อยู่แล้วว่าปลื้มดารานักแสดงคนไหนถามว่าหลังดูจบเขามาเล่าอะไรให้ฟังหรือเปล่าไม่มีครับตอนกลับมาเจอหน้าเขาอิ่มเอมเลยไหม เนี่ยขยี้อะยิ้มแต่ตอนต่อแถวเข้างานหน้าแม่แอฟยิ้มบานแฉ่งเลยนะอะชงมาขนาดนี้เอาเป็นว่าอยู่กับผมบานกว่าครับหัวเราะ